สวัสดีครับวันนี้อยู่ในโกดังนะ ตัว นี้นะ หน้าไม้ไฟฟ้านะครับ ของคุณชิงนะ เปิดกล่องมา ก็รกเหลือเกิน มีที่ชาร์จมาให้นะครับ น็อตเนิร์ดสำรอง แหวนประแจไม่ได้ใช้นะครับ ลูก5ลูก หน้าไม้1ตัว หน้าไม้1ตัวนะครับ แบตเตอรี่1ก้อน นะ ผมแถม เรดดอทไปให้ด้วยตัวนะครับ ก็ นี่ นะ เดี๋ยวเรื่องเรดดอทเอาไว้ก่อน มาดูกันนะครับ ตัวนี้ก็300กว่าฟุตต่อวินาทีนะครับ มีแบตเตอรี่มาให้นะครับ มีที่ชาร์จมาให้นะ ก็ เสียบชาร์จปกตินี่แหละ มีวิธีใส่ของมันอยู่อะ ใส่ถูกแล้วกันนะครับ ก็ชาร์จนะครับ ยิงได้เป็นร้อยนัดแหละนะครับ แต่ว่าก็ต้องของอุปกรณ์แบตเตอรี่ทั่วไปนะ คุณก็ต้องตรวจสอบว่าแบตมันหมดหรือเปล่าอะไรหรือเปล่านะครับ ใส่ก็ ล็อกอย่างนี้นะครับ อันนี้มีสวิตช์ปิดเปิดนะครับ ไม่เปิดยิง ไม่ได้นะครับ ตัวนี้เป็นตัวขึ้นสายนะครับ ปึ๊บนะครับ กดจะปล่อยอย่างนี้ไม่ได้นะปึ๊บจนมันขึ้นสายเสร็จนะครับ ถึงจะปล่อยนะ ลูก นะ แถมให้5ลูกนะ เดี๋ยวผมลองใส่ยิงดูเลยนะครับ นี่ลูกกล่องของผม2 3 4 5ขนาดก็เท่ากันแหละนะครับที่แถม หยิบลูกมาผิด อันนี้กะว่าจะใช้ลูกหัวพิมีดลองนะครับ หยิบมาผิด ก็ เก็บไปก่อน ใส่ไปไม่ต้องลองกับหัวพิมีดนะ ใส่ได้นะครับ หัวพิมีด2 3 4 5นะนี่ จริงนะจะลองกับลูกแบบนี้นะครับ จะต้องนะไปไหนแล้ววะ แต่เอามาไม่ครบไงนะครับ มันต้อง5ลูกไง ไว้วันหลังแล้วกัน วันนี้เอาแค่นี้ไปก่อนนะครับ ก็ เปิดสวิตช์นะครับ ยิงได้เลยนะ ผมลองยิงให้ท่านดู นะครับเวลาขึ้นสายนะครับ ดึงนะครับ ให้มันติดก่อนนะครับ คือให้มันหยุดก่อนนะครับ ตัวนี้มันไม่ auto safe นะ เพราะว่า เราต้องการให้ยิงไวนะครับ เพราะฉะนั้นเลยไม่ auto safe นะครับ ลองดูนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หมดนะครับ หมดแล้วครั้งที่6เนี่ยมันจะขึ้นสายไม่ได้นะครับ อย่าฝืนนะครับ เพราะมันมีตัวกันอยู่นะครับ อย่าฝืนนะครับ มันจะชำรุดเสียหายได้ นะ ก็ เป็นไง นี่แหละหน้าไม้ไฟฟ้า นะ ฝากติดตามนะครับ ในเพจด้วยตัวนี้ผมลองยิงแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะปล่อย ในราคาถูกนะครับ ตัวนี้ราคาเต็มมันอยู่ที่ 17,900 นะ รวมทุกอย่างนะครับ แต่ว่าตัวนี้ยิงแล้วก็ เดี๋ยวผมจะปล่อยนะไอ้27,000นะครับ ไม่ใช่ 17,000 27,900 ตัวนี้ผมอาจจะปล่อยสัก 22,000 23,000 ก็เดี๋ยวดูก่อนนะครับ ขอ test อะไรให้เรียบร้อยก่อนนะ ถ้า test เสร็จแล้วเดี๋ยวก็ค่อยว่ากัน ฝากติดตามในเพจนะครับ Hunting Outdoor Shop นะครับ เห็นหน้าผมเนี่ยก็คือเพจจริง ถ้าไม่มีหน้าผมก็ เพจปลอมนะ